คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องของเมื่อวานกันหน่อย โฆษกรัฐบาลเองก็เข้าสายกับเราในเนชั่นทันข่าวเที่ยง
อืม
เนชั่นทันข่าวเช้าเมื่อวานนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ชี้แจงนะ
อืม
คือคือย้อนกลับไปนิดนึงหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่ทำเนียบรัฐบาลคุณไหมเองออกมาทันทีเลยบอกว่าโอ้โหมันจะไปขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าจะไปกระทบวินัยการเงินการคลังของประเทศหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
และต่อมาคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X นะฮะเป็นการตอบโต้คุณศิริกัญญาด้วยต่อการแสดงความคิดเห็นพร้อมแปะลิงก์ข่าวที่นำเสนอความคิดเห็นของคุณศิริกัญญาประกอบนะครับโดยระบุว่าอย่าเอามาตรฐานความคิดของตนเองมาหวังว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันอย่ามองความตั้งใจที่บริสุทธิ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะยกระดับความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนมาเป็นมุมการเมืองที่สร้างความสับสนให้กับประชาชนเลยครับ
อืม
อันนี้คือเป็นการคือท่านนายกเนี่ยเป็นการแชร์ในส่วนของข้อความที่คุณไหมนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไป
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงบอกว่าอย่าอย่าเอาความคิดตัวเองเนี่ย
อืม
มาเป็นเหมือนคนอื่นอะไรประมาณนั้น
ค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนแบบอ่ะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
ตอบโต้กันไป
ถ้าจะนับกันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อ่ะวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่นายกแถลงใช่ไหมพอพูดถึงเรื่องของการต้องกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ปรากฏว่าวันเดียวกันคุณไหมศิริกัญญาก็ไปให้สัมภาษณ์ให้สองที่เลยนะ
อืม ที่สภาด้วย
ที่สภาแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บอกว่าลักษณะนี้เนี่ยเหมือนรัฐบาลต้องการหาทางลงให้กับโครงการนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไอการไปกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมันอาจจะถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกก็ได้
ตีตก
หรือกฤษฎีกาอาจจะตีความแล้วไม่ให้ผ่านก็ได้ เพราะในอดีตก็เคยมีบทเรียนที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปกู้เงิน สองล้านล้านบาทเอามาลงในโครงการรถไฟความเร็วสูง แล้วตอนนั้นก็ถูกตีตก
อืม ครับ
คุณไหมก็เลยมองว่าอันนี้หรือเปล่าเหมือนเป็นการหาทางลง เพื่อที่จะได้อธิบายกับประชาชนว่าพยายามที่จะดันเต็มที่แล้ว
อืม
แต่สุดท้ายมันไม่ผ่าน
ก็ล้มเลิกนโยบายไปเลย
ก็ล้มเลิก
และก็ไม่ไม่มีใครได้เงินแม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วพอคุณไหมให้สัมภาษณ์แบบนั้น ปรากฏว่านายกก็เลยแบบโอ้โหบอก
ทวิตกลับ
ทวิตกลับไงว่าอย่าเอามาตรฐานความคิดของตัวเอง มาตัดสินว่าคนอื่นต้องคิดแบบตัวเอง
คือเท่าที่อ่านเนี่ยนะครับ
อืม
โอ้แรงพอสมควรนะ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะในส่วนของคุณศิริกัญญาตันสกุลก็ได้มีการโพสต์ภาพของนายกรัฐมนตรีเหมือนกันก็มีการตอบโต้กันเนี่ยนะครับก่อนมีระบุข้อความว่าเรียกว่าตรรกะวิบัติชนิดหนึ่งที่ตีความผิดๆว่าอะไรสักอย่างย่อมถูกต้องดีงามจริงแท้หรือมีคุณค่าเพียงเพราะใครสักคนทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือแม้แต่เสียสละเวลาทรัพย์สินหรือความสุขสบายมามาภาคเพียรทำสิ่งนั้นๆด้วยเจตนาที่ดี
อ
โอ้โห บอกว่าตรรกะวิบัติ
ค่ะ
คือเป็นการแชร์ซ้อนแชร์ไปอีกทีคือเนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นในภาพเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยแชร์ของอขออนุญาตเอ่ยนะฮะของเครือเดอะสแตนดาร์ด
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการเอาข้อความของคุณไหมที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยมาแชร์เป็นข่าวถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคุณศิริกัญญาก็ไปแชร์ซ้อนแชร์ไปอีกทีแชร์ท่านนายกมาอีกทีหนึ่งโอ้โหนะครับ
อืม <laughs> เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะจบยังไงจะจบแค่นี้ไหมหรือจะมีการตอบโต้กันหลังจากนี้อีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวท่านนายกจะไปแคปข้อความคุณไหม <laughs> เอามาแชร์เพื่อเป็นการแบบ
แชร์ซ้อนแชร์ใช่ไหม
เออตอบโต้อีกหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมคะทีนี้ถามว่ามันจบไหมเรื่องดราม่านี้มันก็ยังไม่จบนะคุณผู้ชมคะเพราะหลังจากที่ตัวของคุณศิริกัญญาออกมาทวิตข้อความใช่ไหมฝากไปถึงใครบางคนว่าตรรกะวิบัติปรากฏว่าล่าสุดนะคะองครักษ์พิทักษ์นายกมาแล้วนะคะคุณอดิศรเพียงเกตค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานวิปรัฐบาลด้วย
ครับ ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมออกมาแต่งกลอนฝากไปถึงคุณไหมศิริกัญญาเลยนะคะโดยมีการผ่านโพสต์ข้อความใน Twitter เนี่ยนะบอกว่าก้าวไกลไม่เอาเงินดิจิทัลจนไหมลั่นศาลรัฐธรรมนูญจะคว่ำทิ้งก็ค้านไปเคืองไปให้ประวิงก้าวไม่ถึงความจริงเสมอมานี่ค่ะแต่งเป็นกลอนสี่บรรทัดแบบนี้ฝากไปถึงคุณไหมศิริกัญญาพรรคก้าวไกลนะคะ นอกจากนี้คุณอดิศรยังได้ทวิตข้อความเพิ่มเติมด้วยบอกว่าโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำเร็จผลคุณศิริกัญญาไหมจะรับผิดชอบอย่างไรอย่างแรกเลยลาออกจากสสอย่างที่สองออกจากแวดวงการเมืองเศรษฐกิจอย่างที่สามไปบวชชีและอย่างที่สี่กราบขอโทษประชาชนแล้วคุณอดิศรยังทิ้งท้ายบอกว่าผมซีเรียสนะตอบกลับด้วยว่าจะเลือกทางไหนนะคะขณะเดียวกันหลังจากที่มายื่นสี่ข้อเสนอให้คุณศิริกัญญารับผิดชอบแบบนี้เนี่ยนะ คุณอดิศรยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะถึงทำไมถึงต้องแบบออกมาแบบตอบโต้คุณศิริกัญญาฝากข้อความยื่นข้อเสนอไปถึงคุณศิริกัญญาคุณอดิศรก็ออกมาขยายความแบบนี้ว่าจากกระแสที่ผ่านมาที่เห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลว่าภาพรวมยังจับต้องอะไรไม่ได้ตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้เข้าข้างเพราะประเทศของเราอยู่ในการปกครองแบบเผด็จการของคอสอชอมาถึงเก้าปี
ครับ อืมอืม ครับ
ทุกคนได้ลิ้มรสความเป็นเผด็จการอย่างเต็มอิ่มจนมีการเลือกตั้งแบบที่เห็นแต่พรรคก้าวไกลเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นคิวของพรรคเพื่อไทยซึ่งกว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องฝ่าด่านการวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งๆที่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่อยากทำแต่รัฐธรรมนูญบังคับเพื่อให้มีรัฐบาลมาบริหารประเทศนอกจากนี้ยังบอกด้วยนะว่าถ้าดูผลงาน หกสิบ วันแบบไม่มีอคติผมคิดว่าเป็นผลงานอาจจะมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา เก้า ปีด้วยซ้ำบางอย่างก็อาจจะเป็นได้อันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างกันมีบิลค่าไฟมีบิลค่าน้ำมีลดแก๊สโซฮอลลดเบนซินลดดีเซลอันนี้ประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรงไม่ต้องอ้างใบเสร็จจากไหนเพราะประชาชนได้ใช้สิ่งพวกนี้มาโดยตลอดแล้ว นอกจากนี้คุณอดิศรยังพูดถึง หกสิบ วันที่ผ่านมาว่าเป็น หกสิบ วันที่เริ่มต้นของรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกรัฐสภาแล้วถ้าให้ตัวเองประเมินผมให้คะแนน A บวกนะ บอกว่าให้ A บวก ซึ่งอาจจะตรงกันข้ามกับฝ่ายค้านฝ่ายค้านเขาอาจจะมีเหน็บแนมบ้างโดยเฉพาะทางพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคก้าวไกลแต่ด้วยความเคารพที่ท่านให้คะแนนบอกว่าท่านนายกไหว้สวยซึ่งความจริงท่านนายกคนนี้ก็ไหว้สวยจริงๆนะผมไปปราศัยที่ชลบุรีท่านเป็นคนที่ไหว้สวยตัวสูงไหว้ไม่เอามือมาถึงหน้าผากซึ่งบอกว่าผู้ดีผู้ดีเนี่ยเขาก็จะทำกันแบบนี้ นอกจากนี้ยังพูดถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็ถือว่าท่านนายกเศรษฐาทำงานได้ดีส่วนจะพอใจหรือเปล่าก็ต้องไปถามชาวบ้านว่านายกเศรษฐาทำงานดีจริงหรือไม่ค่ะ
คือคือคือเหมือนกับว่าโอ้โหอย่าเพิ่งมาติติงกันเลยให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจกันดีกว่าไหม
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงผลงานรัฐบาลใน รอบสองเดือนที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างทำไปแล้วบ้างแล้วก็มีการประเมินด้วยบอกว่าโอ้โห A บวกนะ
ค่ะ
ตรงข้ามกับไม่ว่าจะเป็นคุณชัยชนะเดชเดโชที่ออกมาบอกโอ้โหสามเต็มสิบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
สามเต็มสิบเหรอ